สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พับกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ
บ ครับผม
น้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจ
เบิร์ดเมืองมันครับ
<laughs> ที่ YouTube ช่องรถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนจะมาทำการรีวิว PC 120 รุ่น 8 นะคะ คันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยงามมากคันนี้
ครับผม
นะคะ คันนี้เป็นของใครจ๊ะ
อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณลุงสิทธิ์มากๆเลยนะครับ
เรียกลุงได้ไง
เรียกพี่
<laughs>
อันนี้ต้องขอขอบพระคุณลุงสิทธิ์พี่สิทธิ์มากๆเลยนะครับ
คุณ
แล้วก็พี่สังวร แล้วก็พี่ประสงค์นะครับที่
ทุกท่าน ทุกท่านเลยที่ได้กล่าวมานะข้างต้นนี้
ทุกท่านเลยนะครับที่มีส่วนนะครับผลักดันและก็กดดัน
จ้า <laughs>
ให้กับทีมงานเรานะครับ
ใช
ก็คันนี้เป็นลุงของคุณพี่
่
สังวรแล้วก็คุณพี่ ส่งนะครับ
ประสงค์ จ้า
คุณแม่ของเรานี่เองคุณแม่เบล
ใช่คุณแม่เบลตอนนี้คุณแม่เบลไปอยู่น่านแล้วนะคะเดี๋ยวลูกค้างงไม่เดี๋ยวลูกค้างงพูดถึงใครวะอะไรเงี้ย
อ้าวน่านเรียกว่าอะไร โอ้
เอาง่ายๆว่าเป็นลูกค้า
ครับผม
ที่เรียกได้ว่าเป็นลูกค้าที่เก่าแก่ไม่ได้ ต้องบอกว่าเป็น VIP ของบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ต้อง VIP ครับ
สั่งซื้อรถกับบางนาแทรคเตอร์ไปหลายคันมากๆนะคะ
ครับผม
ถ้าใครหลายคนอยู่ในเขตพื้นที่ซอยนวลจันทร์ก็จะสังเกตเห็นทีมงานสังวรทรัพย์บ้างนะคะแล้วก็ทีมงานของพี่ประสงค์อะไรประมาณนี้
นวลจันทร์ครับ ครับผม ครับทีมงานสาวๆครับ
ใช่สามสาวนะคะ อันนี้ก็ซื้อรถจากเราไปวู้หลายคันเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนคันนี้นะคะเป็นของอย่างที่บอกค่ะเป็นของลุงสิทธิ์นะคะ เป็น PC 120 รุ่น 8 บอกราคาค่าตัวเลย
นะครับคันนี้นะครับเราทำการซื้อขายกับลุงสิทธิ์ไปในราคา 1,850,000 บาทนะครับ 1,850,000 บาทนะครับท่านมาดูนะครับว่าคันนี้เราทำอะไรให้ท่านบ้างครับ
อะไรจ๊ะ
อยู่ซื้อลบ
อ๋อโอเคโอเค
นะครับคันนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ยังนี่
แผ่นแท็กนะคะสำหรับใบแท็กนะคะ ก็แท็กเดิมๆมาเป็นแท็ก 50 เซน
ครับผม
ทางร้านก็ทำการเปลี่ยนเป็น 70 เซน อันนี้
ครับผม
ในส่วนนี้คุณลูกค้าต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะซึ่งบอกทุกคลิปเลยว่าอยู่ที่
ครับผม
50,000 บาท
ครับผม
ใบเก่าไปไหนลูกค้าถาม
ใบเก่าเราตีเคมครับผมเราเคม
นะคะ
นะครับหรือว่า
เราไม่ได้เก็บไว้นะคะ
ครับหรือว่าลูกค้าจะซื้อก็ได้นะครับ ใบหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ700หน่อยๆนะครับ
อุ้ยอันนี้ถ้าซื้อทั้งชุดสองข้างเลยเท่าไหร่
ทางชุดนี้ก็ลดให้มาได้อยู่นะครับแล้วก็น็อตตัวหนึ่งครับก็อยู่ประมาณ12
โอเค
บาทหรือ10 บาทนะครับ แผ่นหนึ่งมีอยู่4ตัวครับ แต่ค่าน็อตปลากับปลาไปแล้ว4ชิปแล้ว
นะคะ
นะครับอ่ะเราไม่ต้องอธิบายมากมายเดี๋ยวเขาจะงง
ไม่เป็นไร โอเคก็ลูกค้าจ่ายแค่ 50,000 พอนะ
ครับจ่าย 50,000 บาทจบครับได้แผ่นใหญ่ๆยิงให้แน่นๆและเราทำการ
แล้วก็เป็นของใหม่ด้วย กลับบูธค่ะ
กับบูท นะครับกับบูทไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้กลับให้ฟรีนะครับ
กลับบูธ โอเคส่วนระบบช่วงล่างนะคะอย่างที่บอกทุกคลิปเลยก็จะมีการเสริมเฟรมข้างล้อนำนะคะตรงไหนที่ไม่ดีทางร้านก็ทำการ
ต่อไป
เช็คเปลี่ยนให้ใหม่อย่างเช่นตัวเดินนะคะ rim sprocket นะคะส่วน อะไรนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันด้วย
Rollers เอาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตัวเดินให้ด้วยนะครับแล้วก็
roller ไม่ดีก็เปลี่ยนให้ใหม่แต่ถ้าอันไหนดีไม่ได้เปลี่ยนนะคะและที่สำคัญอย่างที่บอกไปข้างต้นกลับบูทให้ทุกคันจ้ะ
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวเธอบอกว่ายังไม่ดีนี่เปลี่ยนใหม่สะดุ้งเลยเที่ยวขายสองคนเท่านี่
นะจ๊ะ ใช่ อ๋อโอเคโอเคอุ้ยเดี๋ยวเขาก็ได้เปลี่ยนเซลล์ใหม่
แม นออก
อะไรที่ไม่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขให้นะคะโอเค
ครับผม
นะคะส่วนสีสันคันนี้ทางร้านตรวจเช็คทำให้ใหม่ทั้งคันนะคะอันนี้ทำเป็นลายรุ่นอะไร
ครับ ครับผม อันนี้ทำเป็นลายรุ่น8ครับรู้ว่าลายเดิมๆกันเลยทีเดียวเชียว
นี่ นะคะอันนี้เป็นลายเดิมๆหลายท่านนะคะดูจากคลิปบางทีอาจจะดูไม่จบ
นะฮะ ครับผม
คิดว่าเรามี130เพราะมีหลายคันที่ให้เราติดสติกเกอร์เป็น130ทางร้านนะคะจริงๆแล้วมีแค่ขนาด120นะคะ
ครับผม ครับผม ครับผมหรือว่ารอยเศร้าพี่น้องป้องปลาย
ใช่แต่ถ้าอยากจะติดเป็น130อันนี้เราจัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้ว
ติดได้ครับ ใช่ครับเอาจะไปไล่รุ่น10จัดให้ได้ครับผม
จ้ะ รุ่น 11ก็จัดให้ได้
จัดให้ได้ครับผม
นะคะโอเค
แล้วแต่ท่านสั่งมากครับผม
อ่ะพี่โจ
สี
สีทำให้ใหม่ทั้งคัน
ครับผม
นะจ๊ะ
ถ้าจะได้สีแดง
ทำให้ได้หมดนะคะคุณผู้ชมทำให้ได้หมดค่ะ
จะได้สีขาว จะได้สีเทา
ข่อยเป็นซีไม่เมื่อยเลยได้ตอนนี้
<laughs>
แล้วเรียกเป็นซีไม่เมื่อยแล้วอะ
นะครับเรามาดูทางบ้าน
แต่กล้องสาวสวยมาดูทางด้านนี้หน่อยจ้า
นะครับอันนี้เราจะมาดูทางด้านของหน้าหม้อน้ำนะครับหรือว่าทางด้านหน้าหม้อน้ำแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ
จ้า
<coughs> หน้าหม้อ
เดี๋ยวแม่อันนี้หน้าหม้อน้ำ
ครับผม
อันนี้หน้าหม้อ
คำเบาคำจา มีความสุขบ่ได้แกงแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ย
อันนั้นหน้าหม้อน้ำอันนี้หน้าหม้อ
เย็น
โอเคไปไป
แค่นี้ก็เอา
จ้า
ไปอ่านหนังสือเด้อแกงอานี่บาปเด้อจะบอกให้
จ้า จ้า
นะครับตัวนี้แบตเตอรี่เดิมนะครับอันนี้แบตเตอรี่ติดจากรถมานะครับแล้วก็ระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบไฟในชุดนี้มีระบบไฟนะครับเราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่มีตัวปรับ control ให้ท่านเปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยหม้อพักล้างทำความสะอาดกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่อัดฉีดทางด้านหน้าหม้อน้ำอินเตอร์คูลเลอร์ทุกอย่างที่ว่าจะอุดตันครับเราทำการฉีดให้ท่านทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับมาดูทางด้านดาก นะครับดากนี้ก็แน่นๆครับผม
นะคะ อันนี้เรียกได้ว่าสะบึมบึมบึมมากนะคะคุณผู้ชมคะในส่วนของรุ่น8ก็จะมีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะส่วนสติกเกอร์ก็เป็น
แน่นๆครับผม ครับผม
3M อย่างดีและมีโลโก้ของบริษัทบางนาแฮกเตอร์นะคะ
ไม่ติดได้ไหม
ไม่ติดได้แล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะคะแต่เราก็อยากติดให้ทุกคันให้รู้ว่ารถสวยๆมีคุณภาพนะคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
ออกมาจากบริษัทนี้
นี่แหละเขาจะเอาเสร็จเปลี่ยนไม่กันแน่นี่นะ นะครับเรามาดูทางด้านของปั๊มไฮดรอลิกนะฮะ
ปั
ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ 1คันจะมี1ลูกนะครับผมที่แรกว่าใส่2ลูกแต่มันไม่มีเครื่องปั่นนะครับเลยต้องได้ใส่ตัวเดียว
๊ม จ้าในส่วนนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะคะในส่วนของปั๊มทางร้านก็จะทำการตรวจเช็ครั่วซึมให้กับคุณลูกค้านะคะส่วนถังโซล่าหม้อน้ำไฮดรอลิกอันนี้ถอดล้างให้ใหม่หมดเลย
นะครับ ปั๊มไฮดรอลิก ครับผม ครับผม ครับแล้วก็กรองนี้เราก็เปลี่ยนให้ท่านนะครับอันนี้จะเป็นกรองโซล่าครับแล้วก็มีกรองโซล่าอีกลูกหนึ่งแล้วก็จะมีกรองเคี่ยงนะครับนี่กรองเคี่ยงกรองเคี่ยงจะลูกน้อยๆนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาว่ากรองเคี่ยงตัวนี้มันตรงกับอะไรท่านไปซื้อของโตโยต้าน้ำมันไอกรองน้ำมันเครื่องโตโยต้าวีโก้แคปครับตัวเดียวกันพี่น้องป้องปายนะครับ
จ้า ค่ะ ว้าวนะคะ
อ่ะ แล้วก็น้องเอิร์ธบอกไปแล้วว่าถังน้ำมันเราทำการปิ้นท้องแล้วก็ฉีดล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ถูกต้องค่ะถอดล้างให้ใหม่หมดเลยนะคะ
ถังไฮดรอลิกก็ทำการปิ้นท้องล้างอัดฉีดต่อให้ท่านแห้งนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ส่วนเซลล์นะครับก็ทำการปิ้นท้องล้างอัดฉีดให้ท่านเรียบร้อยนะครับ
นะคะคุณผู้ชมเรามาต่อกันที่ตรงนี้ในส่วนของสายไฮดรอลิกนะคะแน่นอนค่ะทางร้านทำการอัดแล้วก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนจัดส่งแต่ว่า
ครับผม ครับ ครับ
option นี้เป็น option เดียวที่ทางร้านไม่ได้มีการรับประกันให้นะคะแล้วก็ซีลกระบอกเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะถ้ารั่วเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับผม
มาที่ฝั่งของบุ้งกีค่ะบุ้งกีนะคะทำการเปลี่ยนฟันให้นะจ๊ะ
ครับผม
แล้วก็ทำการเสริมแบบร้อยบนใช่ไหมพี่โจเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ไอ
ร้อยบนหรือร้อยข้าง
อันนี้แก้มเนี่ย
เออแก้บุ้งกีเหรอ
แก้มมังกี
อ๋อไม่ใช่ร้อยเนาะโอเค
ไม่ใช่ร้อยร้อยมันคือไอ้แค้ว
อ๋อ sorry sorry
นะครับแค้วนี้ก็คือตัวนี้เป็นระบบมาตรฐานมาแล้วนะน้องเอิร์ธ
อ๋อโอเคโอเค
ส่วนด้านหลังนี้เราเปลี่ยนเราเสริมหลังด้วยใบแท็ก
นะคะอันนี้เสริมหลังด้วยแผ่นแท็กนะคะหลายท่านถามว่าเสริมแบบเรียบแบบปกติกับเสริมด้วยแผ่นแท็กต่างกันยังไงอะตากล้องสาวสวยมาดูหน่อย
นะครับเสริมหลังใบแท็ก ครับ
ต่างกันยังไงพี่โจอันนี้ขอเป็นความรู้
เอาเป็นความรู้เหรอครับ
ใช่
นะครับก็คือเสริมหลังด้วยใบแท็กนะครับความทนทานความสึกหรอ ก็จะดีเยี่ยมกว่าแบบเรียบนะเพราะแบบเรียบเป็นเหล็กธรรมดานะครับแบบเรียบก็จะได้ความสวยงามแต่ความคงทนจะสู้พวกนี้ไม่ได้
ใช่ หลายท่านบอกว่ามันไม่สวยมันไม่สวยแต่มันทนแต่ก็แล้วแต่คุณลูกค้าว่าจะชอบแบบไหนนะคะ
นะครับ ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับแล้วก็ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือถ้าเราเสริมด้วยใบแท็กมันจะเป็นหอยนะครับ
เป็นรอยแผ่นแท็กอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับถ้าเราเสริมแบบเรียบมันก็จะไม่มีหอยครับจบข่าว
ใช่แค่นั้นแหละต่างกันตรงนี้นะคะ
ครับผมต่างกันตรงนี้นะครับผมเข้าใจตรงกันเด้อ
โอเคค่ะในส่วนของอันนี้เขาเรียกว่าบูทบอก
บุสลักครับบุสลัก
บูทสลักนะคะถ้ารวมช่างก็จะทำการกลึง
แล้วก็ ความกลึงครับแล้วก็เชื่อมก่อนเชื่อมแล้วก็กลึง
ทำให้มันฟิตนะ
นะครับอันนี้เราทำให้ทุกคันนะครับผม
คะ ใช่แล้วก็อาจจะระบีให้ทุกจุดนะคะในส่วนนี้
ทำให้ทุกคัน อาจจะระบีแบบเป็ดๆให้เลยครับนี่อาจจะระบีแบบเป็ดๆเอาหัวเก๋งหัวเก๋ง
นะคะ โอเค หัวเก๋งนะคะก็ทำการติดตะแกรงกันกระจกนะคะ
ครับ หัวเก๋งไปผุดครับหัวเก๋งครับ
ติดฟิล์ม <laughs> ติดฟิล์มยังเสริมหน้าอาร์มอยู่อ๋อแม่บอกว่าเฮ้ยอย่าไปเสริมหน้าอาร์มคือคนนี้สคริปต์เขาเป๊ะว่ะ
เรื่องอาร์ม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สคริปต์เขาเป๊ะนะคะ
อ่ะเสริมหน้าอาร์มอีกก่อน
นะคะเสริมหน้าอาร์มแบบ3เส้นอันนี้ทำให้ทุกคันขอโทษค่ะ
นั่นที่ว่า
ขอโทษค่ะ
ละเทียงตากล้องไหนตากล้องหยุมเอาเลยเอาแล้ว
นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ติดตะแกรงกันกระจกให้ทุกคันนะคะไม่อยากได้ก็บอกเราได้นะเพราะว่าถ้าคุณลูกค้าไม่บอกอันนี้เราติดให้ทุกคันนะส่วนฟิล์มนะคะติดให้ใหม่
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับ
แบบเต็มคันเหมือนกันค่ะแล้วก็ไฟส่องสว่างที่หัวเก๋งอันนี้เป็นไฟใหม่นะคะเป็นไฟ
ครับ ครับ
LED เลย
ครับผม
จ้าติดตั้งถาดวางรองเท้าด้วยค่ะต่อเลยต่อเลยพี่โจ
แต่แล้วครับมาดูระบบภายในนะฮะระบบภายในที่ท่านได้เห็นนี้ก็คือเราได้ทำการล้างและขัดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับเบาะนี้เราก็ทำการหุ้มให้ท่านใหม่นะครับเป็นหนังสีดำ
ใช่อย่างที่บอกไปนะคะถ้าเบาะเดิมๆมามีการชำรุดเราก็จะทำการหุ้มเบาะหนังให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ
นี่นะครับสวยงามตามท้องเรื่องครับระบบหน้าจอนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ขัดเงาแบบสแลปปึ๊บพี่น้องนะครับหน้าจอ
ไปจ้า
นะครับหน้าจอนี้เราก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับเพราะคุณลุงมีรุ่น8อยู่แล้ว นะครับเราก็เปิดให้ดูพอเป็นพิธี ติดเครื่องครับ นะครับหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับคันนี้ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 5,957 ชั่วโมงเดี๋ยวอยู่ในโหมด P แล้วก็ระบบตัวเดินอยู่ที่ระบบ low แอร์เปิดแล้วนะครับอันนี้เกความร้อนนี่เกความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกและนี่คือเกน้ำมันโซล่านะครับตรงนี้ปุ่มนี้คือกล้องมองหลังกดปุ๊บ นะครับ กลับ นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนจากหน้าจอ เปลี่ยนจากชั่วโมงเป็นเวลานะครับขณะนี้เวลา 17:50 น.นะครับจบข่าว อันนี้ เป็นปุ่ม auto ครับอันนี้ ปุ่มการทำงานครับผมอันนี้ low high ของระบบตัวเดินครับ อันนี้ที่ฉีดกระจกครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนครับ นะครับที่ปัดน้ำฝนก่อน นี่ครับทำงานครับ ปิดครับ ที่ฉีดน้ำฝนครับที่ฉีดกระจกครับนี่บอกว่าด้านฉีดน้ำฝน ครับเรียบร้อยครับ ด้านข้าง มีสวิตช์ล็อกสวิงครับนี่ถ้าเรากดเหมือนผมอธิบายทุกๆคลิปนะครับหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้คือรถท่านก็จะไม่สามารถสวิงได้กดกลับครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้ไฟเลนบนหัวเก๋งครับไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งครับ นะครับเสร็จสับเรียบร้อยอันนี้ปุ่มแตรครับ อันนี้ ปุ่มกำลังครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับท่านจะพบครับน้องนางสาวสวยของเรานะฮะผู้เป็นคนพิจหน้าพิตาไม่ได้เพิ่น นะครับโอ้ยอย่าที่จ้องครับเลย อย่าที่จ้องหนาคนขับนะคนขับอาย ขออนุญาตเลื่อนบอร์ดนะครับเกิดมาขาสั้นครับ เอาครับเราจะมายาวกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเร่งเครื่องที่10เราจะมาลองระบบออโต้ครับยกครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับ หาที่ที่ว่ามันแน่นๆก่อน เมื่อกี้ครับ อาร์มครับ อ้าว สวิงกลับทางอีกโอ้ตายแล้ว อาร์มครับ สวิงครับ ขออนุญาตปรับ control แป๊บนึงครับ ครับปรับ control เรียบร้อยครับ เพราะผมขับเป็นแต่ระบบ KOMATSU ครับผม ครับเรามาจวดจ้ากันเลยนะครับผม นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกระบบนะครับเราทำให้ท่านใหม่ นี่ นี่นะครับก็ระบบทุกอย่างนะครับเราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นระบบบูสลักครับนี่ แน่นๆครับ ซีลกระบอกนะครับนี่สีสันทำให้ใหม่ครับนี่ หมุนโซโตหน่อยนะครับคันนี้กับ PC 120 รุ่น 8 นะครับตอนนี้เราทำการซื้อขายกับลุงสิทธิ์ไปในราคา 1,800,000 บาทถ้วนนะครับรวมใบแท็ก นะครับ70 เซนนะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้คุณลูกค้าจ่ายต่างหากครับ นะครับ พอครับเอาพอหอมปากหอมคอนะครับ เราก็จะทำการเอารถขึ้นหลังกันเลยทีเดียวเชียว นะครับท่านจะได้พบกับลีลาการขึ้นรถแบบขั้นเทพครับ อันดับแรกนะครับผมจะทำการหลับตานะฮะเพื่อจะเอาแมคิโครขึ้น
ชิวป่ะชิวป่ะ ช วๆอ่ะคนเขาชิวๆอ่ะแม่ <laughs> ระวังรถพังโหยนะ
มีการหลับตารถขึ้น นะเพราะว่าเวลาเอารถขึ้นเนี่ยผมจะหลับตาครับเพราะว่าเขาถามว่าขึ้นมาตรงมาเมื่อนตาว่าท่าน
นะคะ คันนี้ส่งใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ในเขตกรุงเทพเรานี่เองนะคะแถวซอยนวลจันทร์ใช่ไหมคะพี่โจ
ใช่จ้า การขึ้นรถนะครับเราไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะครับเร่งธรรมดาก็พอครับ ปลอดภัย นะฮะ เกียร์ ประตูล็อกอยู่ป่ะเนาะ นะครับการขึ้นรถเราก็ไม่ต้องเร่งเครื่องให้มันแรงครับเอาแค่ว่า แรงรถพอไหวนะครับ
อะไรล่ะ สนุกป่ะสนุกป่ะ
สี่ตัวเลยครับ
สนุกไหม ถามว่าสนุกไหมนะคะ พรุ่งนี้ออกกี่โมงอ่ะ
กลับทันจะได้ไม่เสียเวลา
เรียบร้อยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา อย่างเนาะอย่างเนาะแล้วแล้วบ่เนาะนะคะ แล้วแล้วบ่ โอเคดีแล้วดีแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ
พอดีเลย
ที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เสร็จพิธี
แล้วก็สนใจ KOMATSU PC120 รุ่น 8 แบบนี้ ทางร้านยังมีอยู่นะคะ KOMATSU ตอนนี้เรามีเป็นรุ่น 6 EO แล้วก็รุ่น 8 นะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูสินค้าที่ร้านได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นยังมีโกเบลโก้นะคะ มีฮิตาชิแล้วก็มีแคทนะคะ มีอยู่ 4 ยี่ห้อด้วยกันนะคะที่ร้าน มาได้เพราะว่าร้านเราเปิดทุกวันนะคะเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่หยุดนะจ๊ะ เปิดตลอดนะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็น ถ้าจะมาหลัง5โมงเย็นหิ้วเบียร์มาด้วยนะคะ จะได้อยู่รอโอเคไหม
ทำไมวันอาทิตย์คุณถึงไม่หยุดครับ
วันโอวันโอ
วันโอ
วันโอนะ วันโอนะที่จริงอยากนอนอยู่ห้องแหละแต่ว่าวันเป็นวันโอ โอเค คุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร 085-840-0788 ค่ะ และ 082-919-3748 และอย่าลืมนะคะ
เข้าพอดี
add ไลน์แอดเรามาได้นะคะ ช่องทางไลน์แอดจะมีขึ้นโชว์อยู่ที่คลิป YouTube ของเราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าตอบช้ายังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย แนะนำนะคะ ถ้าต้องการถามแบบเร่งด่วนถามแบบ 4-5 คำถามนะคะ แนะนำให้โทรดีกว่านะคะจะได้รวดเร็วทันใจเนาะเพราะอย่างบางท่านกว่าเราจะตอบทิ้งไว้หนึ่งคำถาม
ครับ ครับผม ครับผม
เรามาตอบเสร็จปุ๊บ กว่าจะตอบมาตอบกันไปตอบกันมาโทรดีกว่านะคะโทรดีกว่าเนาะ
ครับผม แมนครับผม โทรเบอร์โทรอะไรครับผมเบอร์โทรครับผม
บอกไปแล้วโอ๊ยแม่เขาเป็นไรเนี่ย
เอาบอกว่าหรอครับ โอ้โหว่าเถ่าท่าน
<laughs> เทาบอกโอเคโอเคนะคะ
เปิดตากล้องซะว่าครับ
<laughs>
นั่นเว้ย
เดี๋ยวข่อยบอกสามีข่อยดี
ผู้ใดผู้ใด
คนมีสามีอะเนาะก็จังสี่ล่ะ
แม่น
คนบ่มีกะ
โอ้ย อ้าว
โอเคค่ะก็ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ
ครับ
แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะ
ครับผม
ที่ให้การสนับสนุนนะคะ บางนาแทรคเตอร์ด้วยดีตลอดมานะจ๊ะ
ครับผม
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ